สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูโซฟาแต่งบ้านโทนสีเทากันนะคะ วันนี้แอดมินหยิบมาบางรุ่นมีรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลย มาที่โซฟาตัวแรกกันเลยนะคะ โซฟาโซโลนาบวกสตูเก็บของเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมาก หรือจะทำเป็นที่ตั้งขาก็ได้นะคะ ตัวที่ 2 โซฟาโมเดอร์นาตัว L ปรับนอนได้3ระดับเลย มาพร้อมกับหมอนอิงใบยาวด้วยนี่โชว์นอนไปเลย มากันตัวที่ 3 เลยค่ะ โซฟาเจสสิก้าตัวนี้ดึงออกมานอนได้ด้วยนะคะ แถมตัวนี้ยังแถมหมอนให้ 6 ใบเลย ฟังก์ชันก็คือที่วางแก้วพับเก็บได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ปรับนอนได้ 3 ระดับเหมือนกัน คุ้มมากราคานี้ หรือว่าอยากจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ก็สามารถดึงออกมานอนได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันของมันก็คือ มีที่ใส่เก็บของให้ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำให้ 4 ช่องเลย หรือว่าจะเป็นตัวนี้โซฟาเจนนิเฟอร์ ตัวนี้เป็นระบบ pocket spring นุ่มมาก modern สุดๆ ตัวต่อมาเป็นโซฟาลินตันนะคะ ตัวนี้ปรับนอนได้ 3 ระดับแถมหมอนอิงให้อีก 4 ใบ พร้อมที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ข้างเลยนะคะ ตัวนี้ยาวถึง 3 เมตรเลยใหญ่มากๆ มาตัวที่รุ่นขายดีเลยโซฟาปรับนอนเดี่ยวรุ่น recliner จะนอนดูหนังฟังเพลงชมภาพยนตร์อะไรก็ได้เลยตัวนี้ วันนี้แอดมินหยิบมาให้ดูแบบเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจลองเข้ามาชมได้ที่ร้านได้เลย